สวัสดีค่ะทุกคน เฮ้ย เดินออกกำลังกาย
Evet. Evet.
พาชมบ้านสวยสวนสวยนะคะ เมลิสอย่าปั่นไปใกล้รถเขา ที่
แต่ว่ามีตู้ถ่ายตรงนี้มามีชู
ที่หมู่บ้านนะคะ ที่ emma อาศัยอยู่นะคะ
หนูรังต้องเลย ถอย ถอยว่าอะไร ถอยว่า
หมู่บ้านที่นี่จะราคาหลายล้านบาทนะคะทุกคน เกือบสิบล้านบาทเลยนะคะ แต่ว่าจะอยู่ชานเมืองนะคะ อยู่บนเขา ไม่ได้อยู่ในตัวจังหวัด แต่ก็ ห่างจากตัวจังหวัดแค่ สามสิบ กิโลนะคะ บ้านเขาจะดีไซน์แบบเข้าออกได้สองทาง อันนี้เป็นดอกกุหลาบ ข้างทางค่ะ สวยมากเลย สีชมพู สีขาว อันนี้จะเป็นซอยห่างจากซอยบ้าน emma หนึ่งซอยนะคะ ซอยนี้จะอยู่หลัง หลัง เอ่อ อยู่ถัด ถัดมาจากซอยบ้าน emma โดยมีภูเขากั้นนะคะ แต่ไม่ใช่ภูเขาแบบเขาใหญ่นะคะ เขาสูง อู้ย เมลิส เมลิสอย่าเข้าไป อย่าเข้าไปลูกน้ำ
น้ำหมอ
น้ำจะเกาะ มา มา
ขอบคุณ
เกาะ มันจะเกาะ น้ำจะเกาะลูก เอาลงมาดีๆ
เขาบอก
เกาะไหมน่ะ เกาะไหม น้ำเกาะกระโปรงไหม เจ็บไหมลูก
จะมาหรอก
ค่อยๆลง ดอกกุหลาบสวยมากเลยนะคะ เนี่ย กุหลาบ สี
No, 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 no.
ชมพูสวยมาก
Oh, oh. Anna, go. No.
อ่ะขึ้นเลย
Oh.
ขึ้นเลยลูก ขึ้นไป
Beş.
ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะคะทุ่มกว่าน่าจะ
Yeah, yeah, yes.
ใกล้จะสองทุ่มแล้ว เพราะว่า emma ออกมาตอน หนึ่งทุ่มนะคะ ตอนหนึ่งทุ่ม emma ก็จะเดิน ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกวัน เดินวันละหนึ่งชั่วโมง เดิน เดินรอบหมู่บ้านนะคะ เดินรอบหมู่บ้านเลย เดินตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มนะคะ เดินอย่างนี้ประมาณเดินได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่า เอ่อ emma รู้สึกว่าตัวเองน้ำหนักขึ้นนะคะ ตัวอ้วน ก็เลย เมลิส เมลิส มามา เดี๋ยวหมามันจะเห่ามาลูกมา ก็เลยมาออกกำลังกายเพื่อที่จะให้ เอ่อ ร่างกายแข็งแรงแล้วก็เผาผลาญ
อ่ามีอันนั้น
เผาผลาญไขมันนะคะ เพราะว่าถ้า ถ้าเราออกกำลังกายอยู่ที่บ้านน่ะ เราจะเบื่อ แต่ถ้าเราเดินได้เดินดูแบบเดินดูวิว เดินดูบ้าน เดินดูสวนเนี่ย เราจะไม่เบื่อนะคะ เราจะเดินได้เป็นชั่วโมงนะคะ แล้วลูกก็ได้ออกกำลังกายด้วย ลูกก็ จะได้ปั่นจักรยานออกกำลังกายด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นภูเขา ภูเขาเตี้ยๆนะคะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นบ้าน emma นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอย ซอย ที่สอง ต่อจาก ต่อจากบ้าน emma บ้านหลังนี้ประกาศขายนะคะ หลังนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ เขาประกาศขายอยู่ แต่ไม่รู้เขาขายเท่าไหร่นะคะ แต่ก็คงราคา ราคา ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านที่เขาทาแค่สีไว้นะคะ ทาแค่สีไว้ แต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรข้างในเลยอะ ราคาก็จะอยู่ประมาณแปดแสน แปดแสนตุรกีนะคะ แปดแสนเงินตุรกี ตอนนี้ค่าเงินตุรกีก็ สี่บาทนะคะ ประมาณสี่บาทนิดๆนะคะ ก็ จะอยู่ที่ เอ่อ สามล้านนะคะ สามล้าน สามล้านบาทนะคะ ราวๆนะคะ ประมาณ เพราะว่าอันนี้ อันนี้คือเขาทาสีไว้เฉยๆ แต่ว่าข้างในเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เป็นบ้านเปลือยแล้วก็ทาสีเฉยๆนะคะ ก็จะราคาประมาณสามล้านบาทนะคะ อ่ะ เลี้ยวไป เลี้ยวไป
Uh-oh,
เลี้ยวผิดเลย ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน
Yavaş, yavaş,
ปั่นหนูปั่นเลยลูก
yavaş, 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 hoştadi, yavaş, yavaş, Anne, nu var çubuk ama ediyordu.
อันนี้นะคะก็จะเป็นบ้านเปลือยนะคะ บ้านเปลือยเปล่านะคะ ที่ emma เล่าให้ฟังเมื่อกี้ แต่อันนี้ยังไม่ทาสีนะคะ อันนี้ยังไม่ทาสี ก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดแสนกว่าไทยแลนด์นะคะ เจ็ดแสน ประมาณเจ็ดแสนห้าหมื่น เจ็ดแสนห้าหมื่นไทยแลนด์นะคะ เนี่ย ตอนที่ emma มาซื้อบ้านใหม่ๆ ก็จะซื้อบ้านแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นเปลือยเปล่าอย่างนี้เลย แล้วก็มาทำใหม่หมดเลยนะคะ ทำใหม่หมดเลย ทำเองทั้งหมดเลยนะคะ เมลิสเข็น เข็นลง เข็นมาก่อน เข็น เข็นมาแล้วก็ขึ้นเลยเร็วลูก ก็จะซื้อเป็นแบบนี้ ซื้อเสร็จแล้วก็มาทำใหม่หมดเลยนะคะ จนพร้อมเข้าอยู่ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ที่ emma ถ่ายให้ดูนะคะว่าบ้านเดี่ยวนะคะ บนภูเขานะคะ ที่จังหวัดอังการาประเทศตุรกีนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ เป็นแบบไหนนะคะ ก็ได้ชมกันแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาชม emma จะพยายามลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมบ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ